สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน ซึ่งทวีความรุนแรงขึ้นสู่การโจมตีโดยตรง ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของภูมิภาคตะวันออกกลาง และส่งผลกระทบเป็นวงกว้างในหลายมิติ ผลกระทบระดับโลก Global Impacts 1. ด้านเศรษฐกิจ Economic ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น นี่คือผลกระทบที่ชัดเจนและรวดเร็วที่สุด อิหร่านเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับต้นๆของโลก และช่องแคบฮอร์มุสที่อิหร่านมีอิทธิพล เป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญที่สุดในโลก ประมาณ 20-30%ของน้ำมันโลกผ่านเส้นทางนี้ หากความขัดแย้งรุนแรงจนเกิดการปิดช่องแคบ หรือมีการโจมตีเรือบรรทุกน้ำมัน จะทำให้ราคาน้ำมันดิบทั่วโลกพุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรงทันที แค่ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น ก็ทำให้นักลงทุนกังวลเรื่องอุปทาน supply และดันราคาน้ำมันให้สูงขึ้นแล้ว เงินเฟ้อและค่าครองชีพ ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นจะส่งผลโดยตรงต่อต้นทุนการผลิต และการขนส่งสินค้าทั่วโลกทำให้ราคาสินค้าต่างๆ แพงขึ้นนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อที่รุนแรงขึ้นในหลายประเทศ ตลาดการเงินและการลงทุนผันผวน ตลาดหุ้นทน นักลงทุนเทขายสินทรัพย์เสี่ยง risk off sentiment เช่นหุ้น เพื่อหนีความไม่แน่นอนทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลดลง สินทรัพย์ปลอดภัย safe haven นักลงทุนจะหันไปถือสินทรัพย์ปลอดภัย เช่น ทองคำ เงินดอลลาร์สหรัฐ เงินฟรังก์สวิสทำให้ราคาสินทรัพย์เหล่านี้ปรับตัวสูงขึ้น ห่วงโซ่อุปทานหยุดชะงัก นอกเหนือจากน้ำมัน การขนส่งสินค้าผ่านตะวันออกกลาง โดยเฉพาะเส้นทางเรือผ่านทะเลแดงและคลองสุเอซ อาจได้รับผลกระทบจากความไม่ปลอดภัยทำให้ค่าขนส่งแพงขึ้น และเกิดความล่าช้าในการส่งมอบสินค้าทั่วโลก ด้านภูมิรัฐศาสตร์และความมั่นคง Geopolitics and Security ความเสี่ยงที่สงครามจะขยายวง นี่คือความกังวลที่ใหญ่ที่สุด ความขัดแย้งอาจลุกลามบานปลายไปทั่วภูมิภาค โดยดึงผู้เล่นอื่น ๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น สหรัฐอเมริกา พันธมิตรหลักของอิสราเอล อาจต้องเข้ามาช่วยเหลือโดยตรง กลุ่มตัวแทนของอิหร่าน เช่น กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน กลุ่มฮูตี้ในเยเมน และกลุ่มติดอาวุธในซีเรียและอิรัก อาจเปิดฉากโจมตีอิสราเอลและผลประโยชน์ของสหรัฐพร้อมกัน ชาติอาหรับ ประเทศเพื่อนบ้าน เช่น จอร์แดน ซาอุดีอาระเบีย อาจถูกลากเข้าไปในความขัดแย้งอย่างไม่ตั้งใจ การแบ่งขั้วอำนาจชัดเจนขึ้น โลกจะเห็นการแบ่งข้างที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ระหว่างฝ่ายสนับสนุนอิสราเอล โดยนำโดยสหรัฐและชาติตะวันตก กับฝ่ายสนับสนุนอิหร่าน ซึ่งอาจมีรัสเซียและจีนให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง กระทบต่อการพยายามสร้างสันติภาพ ข้อตกลงอับราฮัมที่พยายามสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลและชาติอาหรับอาจหยุดชะงักหรือพังทลายลงได้ ด้านการเดินทางและการบิน Travel and Aviation การปิดน่านฟ้า หลายประเทศในภูมิภาคอาจประกาศปิดน่านฟ้าชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย การเปลี่ยนเส้นทางการบิน สายการบินทั่วโลกจะหลีกเลี่ยงการบินผ่านน่านฟ้าของอิหร่าน อิรัก อิสราเอล และพื้นที่ใกล้เคียง ทำให้ต้องใช้เส้นทางอ้อม ส่งผลให้ระยะเวลาเดินทางนานขึ้น และต้นทุนค่าตั๋วเครื่องบินอาจสูงขึ้นด้วย ผลกระทบต่อประเทศไทย Impacts on Thailand แม้ไทยจะอยู่ห่างไกล แต่ก็ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ดังนี้ครับ 1. ด้านพลังงานและค่าครองชีพ ราคาน้ำมันในประเทศ ไทยนำเข้าน้ำมันดิบเป็นส่วนใหญ่ เมื่อราคาน้ำมันตลาดโลกสูงขึ้น จะส่งผลโดยตรงต่อราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินและดีเซลในประเทศ ทำให้ประชาชนและภาคธุรกิจมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ค่าไฟฟ้า ก๊าซธรรมชาติ เป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้าของไทย ซึ่งราคามักจะมีการเคลื่อนไหวตามราคาน้ำมัน หากราคาน้ำมันสูงขึ้น อาจส่งผลให้ค่า FT และค่าไฟฟ้าปรับตัวสูงขึ้นด้วย ราคาสินค้า ต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้น จะถูกส่งต่อไปยังราคาสินค้าอุปโภคบริโภคแทบทุกชนิด ทำให้ค่าครองชีพของคนไทยสูงขึ้น ด้านการลงทุนและเศรษฐกิจ ตลาดหุ้นไทย เซ็ตจะได้รับผลกระทบจากความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่ลดลง อาจมีการเทขายสุทธิ ฟันฟลอไหลออก ในสินทรัพย์เสี่ยง หุ้นกลุ่มพลังงานอาจได้ประโยชน์ระยะสั้น แต่ภาพรวมของตลาดจะเป็นลบ การส่งออกและนำเข้า ค่าระวางเรือที่สูงขึ้น และการล่าช้าในการขนส่ง อาจกระทบต่อต้นทุนของผู้ประกอบการไทย ทั้งฝั่งส่งออกและนำเข้า ค่าเงินบาท เงินบาทอาจอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นในฐานะสกุลเงินปลอดภัย ด้านการท่องเที่ยว ความกังวลเรื่องความปลอดภัย และค่าเดินทางที่สูงขึ้น อาจทำให้นักท่องเที่ยวจากยุโรปและอเมริกา เดินทางมายังเอเชียน้อยลง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวของไทยได้ ด้านแรงงานไทย มีแรงงานไทยจำนวนมากที่ทำงานอยู่ในประเทศตะวันออกกลาง โดยเฉพาะอิสราเอล รัฐบาลไทยต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และเตรียมแผนอพยพเพื่อความปลอดภัยของพลเมืองไทย ซึ่งเป็นประเด็นที่น่ากังวลอย่างยิ่ง สรุป สถานการณ์ระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน เป็นความขัดแย้งที่ส่งผลกระทบเป็นโดมิโนไปทั่วโลกสำหรับประเทศไทย ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดคือ เรื่องปากท้อง ผ่านราคาน้ำมัน ค่าครองชีพ และความผันผวนทางเศรษฐกิจ ดังนั้นสิ่งที่เราควรติดตามอย่างใกล้ชิดคือ การตอบโต้ของแต่ละฝ่าย เพราะจะเป็นตัวกำหนดว่าสถานการณ์จะคลี่คลายหรือบานปลายต่อไป